ชีวิตนักโบราณคดีใครว่าสบายครับ ดูเอาเถอะ ดูพื้น
ออกกำลังกายยามบ่าย
คน ออกกำลังกายยามบ่ายกับแดดเปรี้ยงๆ
ยะอากาศก็ไม่แน่นอนเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาววันก่อนยังเลยนั่นอุ้ยฝน
โอ้ my god จะไปดูหินตั้งครับทุกคน
วาย พวกเราโอ้ยใคร
มันเป็นใบเสมาโบราณนะครับทำด้วยศิลาแลง อยู่อำเภอปลาปากจังหวัดนครพนม
อยู่ค่ะตีสามเดือน ตีสอง
<laughs>
ถ้าอยู่กับดารา มาวอล์ก จะนกขี่ หน้าฝนไม่เข้าไม่ได้
โอ้โชคดีที่มาหน้าแล้งนะครับเข้าได้
ค่ะหน้าร้อน ใช่มันรกมากเลย นานแล้วค่ะมันไม่ได้มาเนี่ย
เข้าไปลึกไหมครับหรือว่าก็ อยู่ไม่ไกลมาก
ก็ ยังไม่เจอ
ปู่เอ้ยลูกหลานขอมาถ่ายรูปเก็บข้อมูลเด้อปู่
ขออนุญาตค่ะ
ขออนุญาตนะครับ
ที่ไหนคะ นี่ค่ะ
อ๋อท่านอยู่เป็นกลุ่มตรงนี้เลย
ค่ะแต่ก่อนนะพัฒนาที่นี้แล้วหน้าฝนแล้วปล่อยรกร้าง
ครับ
ค่ะ ต้นขอโทษค่ะขออนุญาตนะคะ ค่ะเจ้าที่เจ้าทาง
ตรงนั้นมีอีกใบหนึ่งแล้วตรงนู้นอันหนึ่งใช่ไหม
ตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้
ใช่ค่ะ
ตัวนี้มัน
ใบเสมาส่วนใหญ่ก็จะมีเป็น เดือยแบบนี้ ปักลงไปในดิน แต่นี่คือเดือยขึ้นมาด้านบน โผล่ขึ้นมาแล้วก็ส่วนใบหักหายไป ชิ้นนู้นสมบูรณ์ ใบอย่างใหญ่เลย